โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะก็วันนี้เราอยู่ในส่วนเกม Roblox Map Blox Fruits นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ได้ข่าวสารรับข่าวสารมาจากกลุ่มนะครับ Roblox นั่นเองนะครับในส่วนบางคนเนี่ยก็คือปลดบล็อกเป็นที่เรียบร้อยปลดแบนเป็นที่เรียบร้อยนะครับที่พี่สอนสูตรปลดแบนไปนะครับในส่วนช่องพี่นั่นเองนะครับหลายคนก็คือทำได้นะครับบางคนก็ยังไม่ได้พี่ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับสำหรับสูตรปลดแบนนั่นเองนะครับบางคนเนี่ยก็คือได้พี่งงมากนะเห็นคุยในกลุ่มกันก็ได้หลายคนแล้วนะครับที่ปลดแบนกันนะส่วนใครที่ยังไม่ปลดแบนเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยแล้วกันเพราะอะไรถึงยังไม่ปลดแบนนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็คือพี่สอนปลดแบนไปนะครับสำหรับสูตรเดี๋ยวพี่พาไปดูนะว่ามันเป็นสูตรยังไงเนาะก็คือ จะเป็นแบบนี้นะครับที่พี่สอนไปนะเพื่อให้เราเข้ามาที่Roblox slash นะครับผม support นั่นเองนะครับก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับก็จะมีให้เรากรอก username นะครับแล้วก็ อีเมล2รอบกรอกเข้าไปแล้วก็เลือกนะครับสิ่งที่เราเล่นRoblox นะว่าเล่นผ่านอะไรนะครับ PC หรือว่า เป็น iPhone หรือ Android นั่นเองนะครับในส่วนนี้พี่ก็ยกตัวอย่างเป็น PC เนาะนะครับแล้วก็ในส่วนนี้ก็คือเลือกเป็นตามพี่เลยนะครับนี่อันที่2นะรับรองจาก Account ตรงนี้นะครับโอเคแล้วก็อันนี้เป็น Robux อันนี้อันที่2เหมือนกันแล้วก็ที่สำคัญเหตุผลตรงนี้นะครับพี่ได้ทำการคัดลอกวางไว้ในคอมเมนต์แล้วคลิปที่พี่สอนนะครับในส่วนคลิปนี้เดี๋ยวพี่จะวางให้ละกันนะครับในส่วนคอมเมนต์นะครับแล้วก็ถ้าเราส่งเรื่องไปแล้วเนี่ยให้เรากด submit ตรงนี้มันจะส่งเรื่องนะครับผ่านแล้วก็ มันจะส่งเรื่องผ่านส่งเรื่อง ส่งผลให้เราเนี่ยนะครับส่งว่าเราผ่านไม่ผ่านปลดล็อกยังไงเนี่ยจะส่งให้เราทาง Gmail ที่เรายืนยันไปนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับวิธีการปลดแบนนะครับบางคนใช้สูตรนี้ก็ได้จริงบางคนก็ยังไม่ปลดนะครับพี่ก็ยังไม่รู้สาเหตุเหมือนกันว่า มันเป็นเพราะอะไรนั่นเองนะครับเดี๋ยวจะหาข้อมูลในส่วนTwitter ให้ละกันในส่วนนี้แต่ว่าคร่าวๆวันนี้ที่พี่มาอัปเดตก็คือเห็นในกลุ่มเนี่ยเขาปลดแบนหลายคนแล้วนะครับในส่วนการใช้สูตรนี้นั่นเองนะครับตามที่พี่สอนก่อนหน้านี้นะครับในส่วน YouTube นะครับเมื่อน่าจะอาทิตย์ที่แล้วนะครับน่าจะเป็น1อาทิตย์แล้วนะครับหรือ2อาทิตย์นี่แหละนะที่พี่สอนปลดแบนไปนะครับก็คือบางคนเนี่ยได้บางคนก็ยังไม่ได้นะใครเป็นยังไงสถานะเป็นยังไงบ้างตอนนี้อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยละกันเพราะว่าพี่ไปเจอในกลุ่มมาเนี่ยเขาปลด แบนไปหลายคนแล้วนั่นเองนะครับผมมาโอเคนะครับเดี๋ยวก่อนปิดท้ายกันเดี๋ยวพี่ขอมาอัปเดตในส่วนเว็บ Red Shop บริการจำหน่าย ID ไก่ตันสักหน่อยละกันนะครับก็คือจะมาแจกไก่ตันสัก2ตัวละกันนะครับใครที่อยากเข้ามาซื้อมาสุ่มเว็บนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับมาพี่ขอแถมสัก2ตัวแล้วกันนะครับสำหรับไก่ตันฟรีๆนะครับเดี๋ยวพี่กดซื้อไปเลยนะครับแล้วก็กดโอเคมันจะอยู่ที่ประวัติตรงนี้นี่นะครับเอาไปได้เลยนะครับ2รหัสนี้ที่แจกฟรีๆนั่นเองนะครับอันนี้คือเป็นข้างบนของรหัสแรกนะครับอันนี้คือเป็นข้างล่างนะครับข้างล่างก็จะเหมือนกันรหัสที่2นะนี่บน แล้วก็อันนี้ข้างล่างครับผมนี่ประมาณนี้ใครที่อยากสุ่มอยากซื้อลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสำหรับเว็บ Red Shop นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็มาสั้นๆครับผมมาอัปเดตเรื่องของ การปลดแบนแล้วก็บางคนก็แบนบางคนก็ปลดแบนไปที่เรียบร้อยแล้วบางคนก็ยังไม่ได้ปลดแบนนั่นเองครับใครอยู่สถานะไหนก็คอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยแล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม